ถ้าน้องเลี้ยงเติบโตฝ่ายวิญญาณมากกว่าพี่เลี้ยงควรทำอย่างไรดีถ้าน้องเลี้ยงเติบโตฝ่ายวิญญาณมากกว่าพี่เลี้ยงเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้ในพระคัมภีร์ลูกาบทที่13ข้อที่30พระเยซูบอกเอาไว้เองบอกว่าดูเถิดจะมีผู้ที่เป็นคนสุดท้ายแต่กลับกลายเป็นคนต้นแล้วคนที่เคยเป็นต้นเนี่ยจะกลับกลายเป็นคนสุดท้ายดังนั้นคนที่คิดว่าตนเองมั่นคงดีแล้วก็จงระวังให้ดีเกือบว่าท่านจะล้มลงนะพระคัมภีร์เตือนเอาไว้คำตอบในเรื่องนี้ไม่ได้อยู่ที่ว่าการวัดว่าใครเก่งกว่าใครแต่วัดว่าท่าทีในหัวใจของเขาที่มีต่อพระเจ้าและมีต่อพี่น้องเป็นอย่างไรในพระคัมภีร์สอนให้เราถ่อมใจแม้เราจะมีความรู้มากขึ้นมีการเติบโตในพระคำของพระเจ้ามากขึ้นมีความเข้าใจในฝ่ายวิญญาณมากขึ้นเราก็ควรที่จะดำเนินชีวิตด้วยการถ่อมใจแล้วก็สุภาพอ่อนน้อมเพราะว่าพระเจ้าต่อต้านคนที่เย่อหยิ่งยโสแต่พระองค์ประทานพระคุณแก่คนที่ถ่อมใจ1เปโตรบทที่5ข้อที่5ตัวเปโตรเองเนี่ยแม้เขาเป็นอัครทูตเขาก็ยังบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้เล็กน้อยในบรรดาผู้เชื่อทั้งหลายเอเฟซัสบทที่3ข้อที่8ซึ่งเขารู้ดีว่าการเติบโตฝ่ายวิญญาณของเปาโลเนี่ยไม่ใช่เหตุผลที่จะไปยกตนข่มท่านหรือว่าถือว่าฉันเก่งกว่าคนอื่นคนใดขณะที่พี่เลี้ยงบางครั้งก็มีโอกาสที่ไม่เติบโตหรือไม่เติบโตฝ่ายวิญญาณก็เป็นไปได้หากพี่เลี้ยงของเราเนี่ยไม่เติบโตฝ่ายวิญญาณอย่าเพิ่งไปด่วนตัดสินหรือเหยียดหยามหรือลบหลู่หรือดูถูก <laughs> หรือไม่ให้เกียรติเขาให้เราเห็นเขายังคงเป็นผู้นำที่พระเจ้าทรงใช้ในช่วงเวลาหนึ่งให้เรายังคงรักเขาแล้วก็ให้เรายังคงรู้ว่าพระเจ้ายังคงรักเขาพระวิญญาณบริสุทธิ์กำลังทำงานในเขาเหมือนกับที่กำลังทำงานในเราเช่นเดียวกันเวลาเรามองพี่เลี้ยงที่เคยกระตือรือร้นเดี๋ยวนี้ไม่กระตือรือร้นแล้วเคยเป็นผู้นำฝ่ายวิญญาณเดี๋ยวนี้ถดถอยถอยห่างไปเนี่ยให้เรามองด้วยความรักแล้วก็ให้เราตระหนักว่า ตัวเราเองก็เริ่มต้นมาจากศูนย์เหมือนกันเริ่มต้นจากไม่ค่อยเอาจริงเอาจังกับพระเจ้าในสมัยก่อนเหมือนกันหรือว่าไม่ค่อยรู้เรื่องพระเจ้าเหมือนกันดังนั้นแนะนำนะครับหากคุณเป็นน้องเลี้ยงที่พี่เลี้ยงเนี่ยไม่ค่อยเติบโตฝ่ายวิญญาณละคุณก็แซงหน้าไปเรียบร้อยละมีความเข้าใจในพระคำพระเจ้ามีความเข้าใจในฝ่ายวิญญาณมีความกระตือรือร้นในการรับใช้พระเจ้ามากกว่าพี่เลี้ยงละให้เราอธิษฐานเผื่อพี่เลี้ยงขอพระเจ้าให้เขาเติบโตขึ้นในพระเจ้าไม่ใช่เพราะว่าอยากให้เขามาทันเราอันเนี้ยเพราะว่าประเด็นทันหรือไม่ทันใครมากกว่าใครน้อยกว่าไม่ใช่สาระสำคัญแต่คือเรารักเขาเราอยากให้เขามีความเข้าใจในพระคำพระเจ้ามากขึ้นลึกซึ้งกับความสัมพันธ์ในพระเจ้ามากยิ่งขึ้นดังนั้นให้เราอธิษฐานเผื่อเขาแล้วก็คาดหวังว่าสักวันหนึ่งพระเจ้าจะทรงทำให้เขากระตือรือร้นตื่นตัวขึ้นอีกครั้งหนึ่งอย่างไรก็ดีพูดกับคนที่เป็นพี่เลี้ยงที่อยู่ในสภาพเช่นนี้หากวันนี้เนี่ยน้องเลี้ยงของคุณรู้สึกเติบโตฝ่ายวิญญาณมากกว่าคุณกระตือรือร้นรักพระเจ้าเข้าใจในพระคำพระเจ้า มากยิ่งกว่าคุณหากคุณเป็นพี่เลี้ยงคนนั้นสิ่งที่ต้องทำคือจงกลับใจใหม่เพราะว่าการที่เราไม่ก้าวหน้าในฝ่ายวิญญาณเรากำลังถดถอยเรากำลังถอยหลังในฝ่ายวิญญาณนั่นเองให้เรามองดูความกระตือรือร้นของน้องเลี้ยงของเราความกระตือรือร้นในฝ่ายวิญญาณและให้สิ่งที่เราเห็นเนี่ยใช้มาเป็นแรงบันดาลใจให้เราตื่นตัวขึ้นในฝ่ายวิญญาณดังนั้นวันนี้ไม่ว่าเราเป็นน้องเลี้ยงหรือเป็นพี่เลี้ยงก็ตามหากเรายังคงใกล้ชิดติดสนิทกับพระเจ้าและปรารถนาหิวกระหายในการเติบโตขึ้นในพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์จะช่วยเรานำพาเหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆเข้ามาสู่ชีวิตของเราเพื่อจะพัฒนาเราให้เราเติบโตขึ้นในฝ่ายวิญญาณอย่างแน่นอนไม่จำเป็นต้องไปเปรียบเทียบกับใครแต่สามารถใช้คนอื่นเนี่ยมาเป็นแรงบันดาลใจให้เรากระตือรือร้นแล้วก็ใกล้ชิดติดสนิทกับพระเจ้าและหิวกระหายพระคำของพระเจ้าได้มากขึ้น